สถานีกินอยู่เป็นสาระการใช้ชีวิตรอบด้าน 360 degree tips of life here.
ถ้าชีวิตมันยากหาทางออกให้ง่าย ด้วย mindset ที่เชื่อว่าทุกปัญหามีทางออก และชีวิตไม่เคยมีทางตัน ชีวิตคิดให้ง่ายกับดร.ศศดิศ ชูชน สวัสดีค่ะมาพบกับรายการชีวิตคิดให้ง่ายกับดร.ศศดิศ ชูชนนะคะ ใครเคยเห็นหน้าตาของปัญหาไหมคะในโลกนี้ปัญหาหน้าตาเป็นยังไงเราบอกไม่ถูกหรอกค่ะว่าเวลาบอกว่ามีปัญหา ลองหยิบกระดาษสักแผ่นแล้วมาวาดดูว่าเอ๊ะปัญหาเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงบางคนก็บอกว่ามันเหมือนก้อนใหญ่ๆก้อนหินใหญ่ๆที่หนักอึ้งนะทับเราอยู่นะคะแต่คุณผู้ฟังคะปัญหาแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันค่ะ บางคนก็อาจจะเป็นก้อนหินเล็กๆบางคนก็อาจจะเป็นก้อนหินใหญ่ๆบางคนอาจจะเป็นเหมือนภูเขาลูกใหญ่ที่ทับอยู่ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าทุกปัญหามีทางออกเสมอไม่ว่ามันจะเป็นก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่ก็ตามนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการคิดแบบง่ายๆกับการเริ่มต้นค่ะช่วงแรกดิฉันจะพูดถึงเรื่องของการเก็บที่นอนค่ะ คุณอาจจะไม่เชื่อนะคะว่าชีวิตคนเรานั้นเนี่ยประสบความสำเร็จได้แค่รู้จักที่จะเริ่มต้นเก็บที่นอนในตอนเช้าที่คุณตื่นขึ้นมา หนังสือเรื่อง Make Your Bed นะคะมีคนจำนวนมากทีเดียวค่ะที่ได้เคยอ่านหนังสือ แล้วก็ติดตามแล้วก็ชมแล้วก็แชร์คลิปของ พลเรือเอกวิลเลียมแฮร์รี่แม็กเรเวนนะคะวิลเลียมแฮร์รี่แม็กเรเวนเป็นใครเขาเป็นอดีตผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือของสหรัฐแล้วก็เป็นอดีตผู้บัญชาการของหน่วยซีลด้วยนะคะปาฐกถาของ พลเรือเอกวิลเลียมเนี่ย เขาไปพูดในงานจบการศึกษาของมหาวิทยาลัยที่เท็กซัสค่ะมันมีเนื้อหาอยู่ตอนหนึ่งค่ะที่บอกว่าชีวิตเราคิดง่ายๆได้ยังไงคะเรื่องแบบนี้ ไปพูดนะคะเป็นเลคเชอร์เป็นปาฐกถาใหญ่ แต่มันเป็นเรื่องที่ง่ายๆมากในชีวิตคนค่ะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนเราเนี่ยนะคะสามารถที่จะสร้างความสำเร็จเล็กๆน้อยๆของตัวเองเนี่ยได้ตั้งแต่เริ่มต้นเช้าวันใหม่นะคะ เป็นเนื้อหาตอนหนึ่งที่ แฮร์รี่แม็กเลเวลพูดนะคะแล้วก็บอกว่ามันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากเลย ที่แค่การเก็บที่นอนของคุณเนี่ยมันสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตแล้วก็ให้กับโลกใบนี้ได้ค่ะ เขาบอกว่าถ้าคนเราเนี่ยตื่นมาตอนเช้าแล้วรู้จักที่ว่าจะเก็บที่นอน ให้ตึงให้เรียบเหมือนตอนที่เราเข้านอน คุณจะพบเลยว่าในวันนั้นไม่ว่าคุณจะไปเจอ ปัญหาที่ ยากลำบากขนาดไหน แต่คุณก็จะพบว่า คุณได้ทำสิ่งที่ประสบความสำเร็จไปแล้วอย่างหนึ่งนั่นคือการทำที่นอนของคุณ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย อีกอย่างหนึ่งที่เขาพูดถึงก็คือว่าการที่เราทำเตียงจัดเตียงของเรานะคะ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ย ก็ถือว่าทำให้คุณรู้สึกว่า mission อันแรกในเช้าวันนั้นหรือวันไหนๆก็ตามเนี่ยคุณได้ทำสิ่งที่มันประสบความสำเร็จแล้วคนเราเนี่ยถ้าทำอะไรแล้วรู้สึกว่าทำสำเร็จก็อยากจะทำสิ่งที่สำเร็จมากขึ้นไปอีกอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของหนังสือ Make Your Bed Little Things That Can Change Your Life and Maybe the World ก็แปลเป็นไทยง่ายๆว่าเก็บที่นอนของคุณแล้วสิ่งเล็กๆจะเปลี่ยนชีวิตคุณแล้วก็อาจจะรวมถึงโลกใบนี้ก็ได้ หนังสือเล่มนี้เนี่ยบอกถึง มหัศจรรย์หรือว่าความสำเร็จที่เกิดจากการเก็บที่นอนเนี่ยเขาแยกย่อยออกมาได้ถึง10ข้อทีเดียวค่ะอันแรกเลยก็คือเก็บที่นอนของคุณทุกเช้าการเก็บที่นอนทุกเช้าเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่คุณสามารถที่จะทำสิ่งที่มีความสำเร็จแล้วหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งอย่างเวลาคุณเดินออกไปนอกบ้านฉันก็ทำสิ่งที่สำเร็จแล้วตั้งหนึ่งอย่างอ่ะ เพราะฉะนั้นจะมาอีกสัก10อย่างฉันก็สามารถที่จะทำได้อันที่สองเขาบอกว่า เวลาที่เราเก็บที่นอนไปเนี่ยเราจะเกิดสมาธิ เกิดความมุ่งมั่นบางอย่างเกิดการจดจ่อและนั่นหมายความว่าคุณจะได้คิดเวลาเรามีความคิดหรือเราได้คิดเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เราจะมองเห็นว่า ในชีวิตเราเนี่ย เรื่องบางเรื่องเราสามารถจะคิดคนเดียวได้แต่เรื่องบางเรื่องเราต้องช่วยกันคิด คนจำนวนไม่น้อยค่ะที่คิดว่า ทำเรื่องบางอย่าง จากสิ่งที่ ตัวเองคิด แต่ลืมคิดไปว่าเรื่องบางอย่างที่สำเร็จนั้นมาจากความคิดของหลายๆคนที่เราช่วยกันคิดค่ะ ข้อที่3เนี่ยนะคะ แฮร์รี่แม็กเรเวนบอกว่า สิ่งที่จะทำให้คนเรานั้นประสบความสำเร็จเป็นเรื่องง่ายๆค่ะ อย่าตัดสินคนอื่นจากภายนอกแต่ให้มองกันที่จิตใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเชื้อชาติสีผิวฐานะการศึกษารูปร่างหน้าตา เป็นสิ่งที่ตัดสินไม่ได้เลยว่า ใครจะเก่งกว่าใครหรือดีกว่าใคร ขอให้ดูการกระทำของเขาขอให้ดูผลงานของเขาขอให้ดูวิธีคิดของเขาขอให้สัมผัสเขาให้ลึกซึ้งแล้วจึงค่อยตัดสินค่ะ ข้อที่4ที่เขาบอกไว้นะคะก็เป็นเรื่องที่คิดง่ายๆอีกนะคะ เวลาที่เราทำอะไรผิดพลาดอย่าจมอยู่กับความผิดพลาดค่ะ งั้นก็มานั่งคิดนะจากที่เขาส่งกันในโซเชียลมีเดียหลายๆอันว่าถ้าคุณมีเงิน 84,000 บาท แล้วมีคนมาขโมยเงินของคุณไป15 บาท คุณจะทิ้งเงิน 83,085 บาทเนี่ย เพื่อ ไปตามหาเงิน15 บาท หรือคุณจะปล่อยเงิน15 บาททิ้งไปแล้วรักษาเงิน 83,000 กว่าบาทนั้นไว้ อันนี้สำคัญมากค่ะ คนส่วนใหญ่เวลาที่เรื่องง่ายๆเบสิกเราถูกสุนัขกัด คนเขาเคยทำวิจัยนะเขาพบว่าคน 65% เนี่ยไป ไล่ตีสุนัข ก่อนที่จะหันกลับมาจัดการกับแผลของตัวเองที่โดนสุนัขกัดอันนี้สำคัญมากนะคะนั่นหมายความว่าเรามัวแต่ที่จะไปจัดการกับบางสิ่งที่ จำเป็นน้อยกว่า ทั้งๆที่จริงๆแล้วแผลที่เราถูกสุนัขกัดต่างหากที่อันตรายกว่าถ้ามีเชื้อโรคหรือมีพิษสุนัขบ้าอยู่ในนั้น แล้วเราไม่รีบล้างแผลอันตรายกับเรา มากกว่าที่เราจะไปไล่ตีสุนัขซึ่งมันอาจจะแว้งกัดเราอีกครั้ง ก็เป็นได้ซึ่งเราก็ไม่รู้ แต่ 65% วิ่งไปตีสุนัขก่อนที่จะจัดการกับแผล อันนี้ค่ะที่ถึงบอกว่าเราไปคิดชีวิตให้มันยากชีวิตง่ายๆก็คือโดนสุนัขกัดล้างแผลเสียก่อน อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เขาบอกว่าอย่าสนใจความผิดพลาดให้ก้าวเดินต่อไป เราจะรู้สึกว่าถ้าเราทิ้งความผิดพลาดลงไปได้เนี่ย มันยังมีเรื่องที่เป็นความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าอีกมากมายทีเดียวค่ะ อีกอันหนึ่ง เขาบอกว่าอย่ากลัวความไม่เป็นธรรมให้ก้าวข้ามมันไปซะ อันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ว่า บางครั้งพอจะทำอะไร เช่นเราจะไป คุยกับเจ้านายสักเรื่องหนึ่ง แล้วเราก็คิดว่า ไม่คุยดีกว่า เพราะว่าเจ้านายคงจะไม่ฟังคำพูดของเราหรอก เจ้านายไม่ได้ชอบเราหรอกเขามีคนสนิทคนรู้ใจคนที่เขาพึงพอใจอยู่ เราไปพูดก็คงไม่เกิดประโยชน์อะไร วิธีคิดแบบนี้มันจะทำให้เราเนี่ยบั่นทอนตัวเราเอง ไปเรื่อยๆนะคะ สำคัญที่สุดเลยก็คือไม่ต้องไปสนใจค่ะว่ามันจะมีความไม่เป็นธรรมความไม่ชอบที่มาจากคนอื่นมากน้อยแค่ไหน แต่จงสนใจว่าเราจะก้าวข้ามความรู้สึกแบบนี้ แล้วเดินหน้ากับสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เป็น เป้าประสงค์ของเราได้ยังไงอีกอันนึงชีวิตเราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยเขาบอกว่าเราต้องไม่ยึดติด กรอบหรือรูปแบบเดิมๆคิดง่ายๆนะคะ ช่วงโควิด -19 เนี่ยหลายคนตกงาน หลายคนสูญเสียรายได้หลายคนประสบกับภาวะทางเศรษฐกิจที่ รุนแรงนะคะ แม้แต่กัปตันที่เคยขับเครื่องบินของสายการบินที่มีชื่อเสียงมีเงินเดือนเรือนแสนก็ยังต้องลงมา ขับแกร็บนะมาเป็นไลน์แมนมาเปิดร้านเบเกอรี่ หรือแม้กระทั่งมาเปิดโรงเรียนสอนดนตรี เพราะอะไรคะทำไมคนพวกนั้นเขาถึงปรับตัวได้ อันนี้ก็ต้องขอบคุณวิกฤตโควิด -19 แต่ถ้าในเวลาที่ไม่ได้เกิดวิกฤตล่ะ คนเหล่านี้เนี่ยคือคนที่มีความยืดหยุ่นสูง การมีความยืดหยุ่นสูงก็คือไม่ยึดติดในกรอบหรือรูปแบบเดิมๆ ขับเครื่องบินก็ลงมาขับรถแกร็บได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ยึดติดในกรอบหรือรูปแบบเดิมๆเนี่ย เราอาจจะพบ ความสำเร็จใหม่ ที่มันอาจจะดีกว่าเดิมก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ อีกอันนึงค่ะ คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะถ้าเราเรียกว่าเวลามีปัญหาที่เรารู้สึกว่า เราไม่ อยากจะแก้ปัญหาเราก็จะเดินหนี เราก็จะปล่อยมันไปแล้วก็บอกว่าช่างมันเราไม่แก้ปัญหาดีกว่า โดยยึดหลักว่าการแก้ปัญหาคือการไม่แก้ปัญหา อันนี้ก็อาจจะใช้ไม่ได้ในทุกสถานการณ์ หนังสือเล่มนี้เนี่ยนะคะเรื่อง Make Your Bed เนี่ยเขาบอกเลยค่ะว่า ถ้าคุณต้องการจะว่ายน้ำในทะเลที่เต็มไปด้วยฉลาม แล้วก็ทุกคนก็กลัวแต่ก็ต้องกระโดดลงไปด้วยความกลัวนั้น เราจะทำยังไงคะหนีก็ไม่ได้เพราะฉลามเต็มไปหมดสิ่งสำคัญก็คือเผชิญหน้ากับมันค่ะ เรียนรู้ วิถีชีวิตของฉลาม แล้วเราก็จะรู้ว่าถ้าเราไม่ไปทำ1 2 3 4 5ที่ทำให้ฉลามตกใจฉลามกลัวแล้วปรี่เข้ามากัดเราเนี่ย เราต้องทำอย่างไรบ้างในโลกนี้เนี่ยในสังคมทุกวันนี้ เราต้องยอมรับว่ามันเต็มไปด้วยฉลามนะคะ ถ้าฉลามคือตัวปัญหามันก็คือก้อนอิฐเล็กๆน้อยๆที่เป็นปัญหามากระเด็นโดนเราบ้างทับเราบ้างขว้างใส่เราบ้างบางทีเราก็เดินหนีไม่ได้นะคะ แต่เราต้องรู้ว่าเราจะเดินไม่ให้หินเนี่ยกระทบตัวเราได้อย่างไรหรือกระทบแล้วเราจะเบี่ยงข้างไหนที่เราจะไม่เจ็บชีวิตก็คิดง่ายๆแบบนี้แหละค่ะสิ่งสำคัญที่สุดก็คืออย่ายอมแพ้ค่ะในทุกๆเรื่องอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ สำคัญมากๆนะคะ บางทีก็รู้สึกว่าไม่เอาแล้วล่ะยอมแพ้แล้วท้อถอยแล้ว ชีวิตนี้ไม่จำเป็นต้องชนะแต่ขอแค่อย่ายอมแพ้ คุณก็จะมีชีวิตอยู่ได้บนโลกใบนี้อย่างแข็งแกร่งนะคะข้อสุดท้ายค่ะ สำคัญที่สุดเลยก็คือ เราควรจะอยู่กับชีวิตอย่างมีความหวังค่ะ คนที่ไป ปีนเขาหรือว่าไปขึ้นภูเขาเอเวอเรสต์ บางคนก็ท้อใจตั้งแต่จุดพักจุดแรกบางคนไปท้อใจเอาจุดที่2จุดที่3จุดที่4แต่คนที่ขึ้นไปถึงยอดเอเวอเรสต์ได้ก็คือคนที่มีความหวังว่า เขาจะต้องขึ้นไปถึงจุดสุดยอดให้ได้ค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือในเวลานี้สังคม เต็มไปด้วยความรู้สึกหดหู่ท้อแท้ใจ ฉันก็อยากจะบอกว่าในเวลาที่เราย่ำแย่ที่สุด เป็นเวลาที่เราต้องมีความหวังมากที่สุด และมากไปกว่านั้นที่ฝรั่งเรียกว่า beyond เนี่ยก็คือว่า คนคนหนึ่งเนี่ย สามารถ ที่จะมอบความหวังให้กับผู้คนได้อีกมากมาย ถ้าตัวเขาเองมีความหวังค่ะ ชีวิตคิดให้ง่ายวันนี้บอกเทคนิคสำคัญในการที่ทำให้คุณเดินออกจากความทุกข์อย่างง่ายๆ พบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ มีเรื่องราวดีๆ ที่ชวนให้คุณคิดง่ายอีกหลายเรื่องมาเล่าสู่กันฟังค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สถานีกินอยู่เป็น 360 degree tips of life here.